ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก ชาร์ปกรุงไทยการไฟฟ้า สู่สำเร็จของชีวิตทันสมัย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย โสมเกาหลีตังกุยจับ บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต ของกินถูกปากของฝากถูกใจ ร้านแม่กิมลัง
เรื่องราวดีๆในช่วงที่สองยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเป้มีอีกหนึ่งสถานที่จะแนะนำคุณผู้ชมค่ะจะเป็นที่ไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เนื่องในโอกาสใกล้เทศกาลมหามงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ญาติโยมหลายคนหลายท่านที่กำลังเตรียมตัวเดินทางออกต่างจังหวัด กลับสู่ภูมิลำเนาของตนกลับไปสู่อ้อมกอดที่อบอุ่นทางบ้านโยมนะฉะนั้นวัดปากดงนี้ก็เป็นอีกที่สถานที่หนึ่งที่ท่านทั้งหลายอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวแวะมานิดเดียวโยมมากราบหลวงพ่อสุโขทัยจะได้สุขกายสุขใจกลับไปจะได้เป็นมหามงคลสุขเหลือล้นกุศลเหลือหลายถ้ามีโอกาสได้มีโอกาสไปกราบไหว้พระสวดมนต์แม้กระทั่งมันอยู่ในช่วงของเทศกาลงานมหามงคล ด้วยโยมญาติโยมท่านใดที่สามารถแวะเวียนได้เรียนเชิญนะโยมนะวัดปากดงไม่ไกลโยมเดินทางจากกรุงเทพพระมหานคร ใช้เส้นทางสามสี่ศูนย์โยมตรงไปหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรห่างจากกรุงเทพพระมหานครนิดเดียวอยู่วัดปากดงตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านทั้งหลายสามารถที่จะเดินทางไปเยี่ยมชมได้ในช่วงเทศกาลงานปีใหม่อย่างนี้นำความเป็นมหามงคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถทัวร์คณะทัวร์ต่างๆทั้งหลายมีมากมายหลายท่านหลายคนที่จัดร่วมบุญร่วมกุศลก็ขอเรียนเชิญผู้หนึ่งผู้ใดใครที่สามารถไปเยี่ยมเยือนแวะเวียนได้นำความเป็นมหามงคลโยมปิดทองฝังลูกนิมิต สถิตไว้ในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โยมฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายเดินทางอย่าได้ประมาทนะโยมนะเดินทางใกล้ไกลให้ปลอดภัยทั่วทิศให้มีมิตรบริวารทั่วไปให้มีครอบครัวสุขสดใสสมความมุ่งมั่นปรารถนาเดินทางปลอดภัยโยมนะมีโชคมีลาภจงทุกคนทุกท่านทุกครอบครัวขออำนวยพร
ขอขอบคุณวัดปากดง ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิต ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง สี่ เก้า
คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของรายการของเราแล้วนะคะวันนี้ปูเป้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ศุกร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ